มาให้เตะ
มาเอาเงินอย่างว่าเหมือนน่ะ
เงิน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 
ฮะ
เก้า
มาอยู่นั่นได้มาอยู่นั่นได้แล้ว
เงินแหง เตะแล้วประชด
ไอ้วันมาปั่นไหม
ลุงนี่อยู่
มาประโยคฮะ
ฮะ
นั่นโปรแกรม call center ฮะ
เออโอ้ เอามาเลยสี่ร้อย เฮเตเลยลายไม่ทำมันแน่ถ้าว่าไม่ทำมัน โอนมา สรุปก็ กลับไป
ปิดเพลงก่อน ก่อนลักไล่นะวะ
เออพี่ตะวะเออ
ก็ลักไล่เดี๋ยวตาวะ
เอามาเลยลายไม่ทำมันแน่
เอาเงินแหงหรือเงินสด
เงินแหง
ฮะ
เงินแหง
เงินแหงอืม แบงค์ซาวอ่ะแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อย
แบงค์ห้าสิบหมออ่ะ
มาเอาเอาก็แบงค์ร้อยสีแดงนะเอามาไอ้ลิง เอามา
มามาอุบกันเลยดีก่อน
เอามา
บ่บ่บ่มตอบแล้วได้ลุงหนิงปันเอาเงินเก่ากับเงินใหม่ เงินเก่าหรือเงินใหม่อ่ะแบงค์ร้อย <laughs> ผมตอบได้ทำปานไว้
เงินใหม่
เงินใหม่ รัชกาลที่เก้าหน่อยรัชกาลที่สิบ
ราชการอายังก็เลย
แบงค์แบงค์ร้อยในสีสีแดงหน่อยสีเขียว
สีแดง
<laughs> สีแดงนะสีเขียวนะแบงค์อันไหนใหญ่
สีแดง
วัดด้วยฮะ วัดด้วยนะ
เออ
อ๋อ
วัดตัว
เดี๋ยวอันที่แมนขี้มือไหนขี้ตีน
ขี้มือ
<laughs>
เอา หนึ่งสองสามสี่โคบาวะสี่แบง เอามาเลยสี่แบง
เดี๋ยวด้วยเลขก่อนเดี๋ยวเลขห้าไหนเลขหก
เอาเลขอย่างก็ไร
เลขเจ็ดไหนเลขแปด
อู้อย่าเล่นประชดลูก
เดี๋ยวด้วยก่อนด้วยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมีขี้มุกได้ขี้ตา
ขี้ตา
<laughs> มีบ้านน้ำลายเอาบ่
มา
<laughs> น้ำน้ำลายจูบเป็นนับรู้ <laughs> แมงร้อยนี่มีหนึ่งมีมีศูนย์หลายตัว
สองตัว
<laughs> ไม่ฮู้แกล่ะ
ยามใจ
คุณอันพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมันมันยิ้มกับมันร้องไห้ในน่ะ
จะยิ้มนั่นน่ะ
ยิ้มเหรอวะ
อืม
<laughs> พระเจ้าอยู่หัวรูปในมีจื่อว่าหือวะ
ฮะ
พระเจ้าอยู่หัวองค์องค์ในมีจื่อว่าหือ
องค์ปัจจุบันค่ะ
อ่า
วชิรา
วชิระ
วชิรากรเปล่าวะ
<laughs> ผมพูดเรื่องเอาวันนั้นได้
อ่ะ
นักนักเรียนนักเรียนเนี่ยผมพูดจ้าพระเจ้าอยู่หัวองค์น่ะ
ก็เปิ้ลเลยเรียน อีโอ ไอ้ควาย
อ่า ขอบคุณครับก่อนว่าขอบคุณครับบัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลีลี
ขอบคุณค่ะ
อืมเอาโทรศัพท์ไปก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ดี
เออ <laughs>